เมื่อเรารู้ลักษณะของการสูญเสียคุณค่าทางโภชนาการในขั้นตอนการเตรียมไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมารู้จักวิธีการเตรียมวัตถุดิบ และก็การตรวจสอบคุณภาพวัตถุดิบของอาหารแต่ละประเภทนะคะว่ามีวิธีการอย่างไรนะคะ ประเภทแรกนะคะก็คือเนื้อสัตว์นะคะ ประเภทของสัตว์บก อย่างเช่นเนื้อหมูหรือเนื้อวัวเป็นต้นนะคะ ถ้าเป็นเนื้อสัตว์แช่แข็งหรือว่าเนื้อสัตว์ที่แช่เย็น มักจะมีการบรรจุมาในถุงพลาสติก หรือว่าถุงบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ ก่อนการบรรจุเนี่ยก็จะมีการ ล้างทำความสะอาด แล้วก็ตัดแต่งเป็นชิ้นส่วนต่างๆนะคะ แล้วจึงจะนำมาบรรจุและเพื่อจำหน่ายนะคะ การสูญเสียคุณค่าทางโภชนาการก็จะน้อยกว่าเนื้อสัตว์สดที่เรานิยมซื้อกันในตลาดนะคะ ซึ่งเนื้อสัตว์ที่สดเมื่อนำมาทำความสะอาด ควรจะล้างน้ำโดยไม่ต้องแช่น้ำหรือขยำหลายครั้งนะคะ และก็ไม่ควรที่จะตัดชิ้นส่วนเนื้อเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปล้างน้ำนะคะ เพราะจะทำให้สารอาหารที่มีประโยชน์ในเนื้อสัตว์ละลายไปกับน้ำที่ล้างนะคะ และอาจจะทำให้รสชาติของเนื้อสัตว์เนี่ยลดลงไปได้ ในส่วนของสัตว์ปีกนะคะ อย่างเช่นเป็ดไก่หรือนกนะคะ จะต้องมีการล้างทำความสะอาดหลังจากที่ถอนขนเสร็จนะคะ โดยขณะที่ถอนขนเนี่ยก็ไม่ควรแช่น้ำในขณะที่ถอน เมื่อถอนขนเสร็จแล้วนะคะ ก็อาจจะใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดชิ้นเนื้อหรือว่าล้างด้วยน้ำเร็วๆอีกสักหนึ่งครั้งนะคะการหั่นเนื้อสัตว์นะคะ ในเรื่องของการหั่นเนื้อสัตว์มีส่วนช่วยในการหุงต้มเป็นอย่างมากนะคะ เพราะเมื่อทำให้ความร้อนผ่านชิ้นเนื้อขนาดใหญ่ อาจจะทำให้ใช้เวลานานในการปรุงนะคะ หากจะต้องทำให้อาหารสุกเร็วขึ้น จะต้องหั่นชิ้นเนื้อเป็นชิ้นขนาดเล็ก และหากต้องการนำไปประกอบอาหารการแกงหรือเคี่ยวจะต้องหั่นเป็นชิ้นใหญ่ เพราะเมื่อเคี่ยวแล้วรสชาติความอร่อยก็ยังคงอยู่ ถ้าหั่นเป็นชิ้นเล็กรสชาติอาจจะละลายปะปนไปอยู่กับน้ำเป็นส่วนมาก และการหั่นเนื้อสัตว์จะต้องหั่นตามเส้นขวางและเส้นใยของกล้ามเนื้อ เพื่อให้เส้นใยที่ยึดกล้ามเนื้อมีขนาดสั้นลง ทำให้ความเหนียวของเนื้อเนี่ยลดลงได้ค่ะ ในส่วนของอาหารทะเลนะคะ สำหรับอาหารทะเล อาหารประเภทกุ้งนะคะ การทำความสะอาดเนี่ยนำไปทำความสะอาดโดยการคลุกเคล้ากับเกลือนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำเย็น สามารถแช่ในด่างทับทิม ประมาณ สิบ นาทีนะคะ จากนั้นเปิดน้ำให้ไหลผ่านตัวกุ้งนะคะ เพื่อล้างด่างทับทิมออกให้หมดนะคะ และก็ในส่วนของสัตว์ประเภทปูนะคะ หากต้องการนำปูที่เป็นเนี่ยไปนึ่งนะคะ ให้นำไปน็อกด้วยน้ำแข็งก่อน โดยการแช่น้ำแข็งไว้สักพัก จากนั้นนำมาทำความสะอาดแล้วค่อยนึ่งนะคะ ปูเมื่อโดนความร้อนเนี่ยปูก็จะสลัดกล้ามออกเหลือแต่ตัว ทำให้ดูไม่น่ารับประทานนะคะ การทำความสะอาดเนี่ยก็สามารถล้างด้วยน้ำเย็นนะคะ และก็ขัดกระดองด้วยแปรง จากนั้นนำไปแช่ในน้ำโซดาประมาณ ห้า นาทีค่ะ และล้างออกด้วยน้ำเย็นอีกครั้ง โซดาเนี่ยจะช่วยกัดสิ่งสกปรกออกนะคะ และยังทำให้เนื้อปูกรอบมากยิ่งขึ้นค่ะอาหารประเภทปลาหมึกนะคะ กรณีที่จะหั่นเป็นชิ้นก่อนปรุงนะคะ ให้ดึงส่วนหัวของปลาหมึกออกจากลำตัวนะคะ เมื่อดึงออกมาแล้วจะเห็นถุงดำๆเล็กๆภายในส่วนหัว นั่นก็คือถุงของหมึกนะคะ ให้นำออกโดยใช้ปลายมีดนะคะ ระวังอย่าให้ถุงหมึกแตก เพราะอาจจะทำให้เลอะเนื้อหมึกได้นะคะ จากนั้นนะคะนำไปตัดหนวดแล้วก็นำแกนใสๆในตัวหมึกออกนะคะ แล้วก็ลอกหนังนะคะ หั่นเป็นชิ้นตามความต้องการค่ะ นำไปทำความสะอาดนะคะ สามารถผสมน้ำที่ใช้ล้างกับน้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวจะช่วยขจัดกลิ่น และก็ทำให้เนื้อปลาหมึกเนี่ยขาวมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของหอยนะคะ การล้างทำความสะอาดเพื่อกำจัดเศษตะกอนต่างๆนะคะ ให้นำไปแช่ในน้ำเย็นผสมน้ำเกลือค่ะ แล้วก็หมั่นคนบ่อยๆนะคะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมง เพื่อให้ตะกอนที่อยู่ภายในหลุดออกมาให้หมดค่ะ สามารถตรวจสอบความสะอาดโดยการใช้มือตักขึ้นมาจากน้ำนะคะ และก็ถ้ายังเห็นว่ามีเศษตะกอนติดเหลืออยู่อาจจะใช้แปรงสีฟันหรือแปรงเล็กๆนะคะ ขัดออกนะคะ จากนั้นจึงนำไปแกะเนื้อหอยออกมาหรือว่านำไปปรุงประกอบทั้งเปลือกได้ค่ะวัตถุดิบประเภทต่อมานะคะ ก็คือผักและผลไม้ค่ะ การล้างผักนะคะ ในกรณีของผักใบนะคะ ควรนำผักที่ขจัดส่วนที่เสียออกไปแล้วนะคะ มาล้างโดยการแกะออกมาทีละใบหรือทีละกาบนะคะ ล้างด้วยน้ำสะอาดในปริมาณที่มากพอสมควรสัก สองถึงสาม ครั้งนะคะ แต่ไม่ควรแช่น้ำไว้นานเกินไป เมื่อหั่นผักเป็นชิ้นเล็กๆหรือหั่นฝอยและนำไปแช่น้ำนะคะ เป็นเวลานานเนี่ยทำให้ผักมีโอกาสสัมผัสกับน้ำได้มากขึ้น สารอาหารที่ละลายในน้ำเนี่ยก็จะสูญเสียไปกับน้ำในปริมาณที่มากกว่าการล้างทั้งใบหรือการล้างทั้งกาบนะคะผักและผลไม้ที่มีลักษณะเป็นผลนะคะ หากเราต้องการใช้ทั้งผล ก็ให้ล้างทั้งที่ยังมีเปลือกอยู่ หากต้องการใช้ครึ่งผลอาจจะต้องผ่าซีกแล้วล้างซีกที่ต้องการใช้ และยังมีเปลือกอยู่ก่อนที่จะนำไปเตรียมในขั้นตอนต่อไปนะคะ เพราะการปอกเปลือกออกแล้วล้างเนี่ยอาจจะสูญเสียสารอาหารที่ละลายน้ำได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยยังมีการนำสารละลายเคมีบางชนิดนะคะ มาใช้เพื่อที่จะล้างผักและผลไม้นะคะ โดยที่ เชื่อว่าสามารถกำจัดสารพิษตกค้างได้ เมื่อล้างด้วยน้ำยาสารเคมีต่างๆแล้วนะคะ เราควรที่จะล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ผักและผลไม้เนี่ยปราศจากน้ำยานะคะ จึงจะนำมาบริโภค ซึ่งการล้างด้วยน้ำยาดังกล่าวเนี่ยค่ะ ก็อาจจะก่อให้เกิดการสูญเสียสารอาหารได้นะคะ โดยเฉพาะในผักและผลไม้ที่มีรอยตัดนะคะ ก่อนที่จะนำมาแช่หรือล้างน้ำยา เพราะฉะนั้นเราจะต้องคำนึงในส่วนของการล้างน้ำอีกครั้งให้สะอาดนะคะการปอกผักและผลไม้ค่ะ ผักและผลไม้บางชนิดเนี่ยสามารถนำมาบริโภคได้เลยนะคะ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องปอกเปลือกออก เพราะว่าการปอกเปลือกออกเนี่ยจะทำให้สารอาหารที่อยู่ในผักหรือว่าในผลไม้เนี่ยมีโอกาสที่จะสัมผัสกับออกซิเจนในอากาศได้มากขึ้นนะคะ ทำให้เกิดการ สูญเสียสารอาหารต่างๆไปนะคะเพื่อให้เกิดการสูญเสียคุณค่าทางสารอาหารน้อยที่สุดนะคะ การปอกเปลือกของผักและผลไม้นะคะ ส่วนที่ไม่นิยมกินเนาะ เปลือกของผักและผลไม้นะคะ ส่วนที่ติดอยู่กับเปลือกเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีวิตามินสูงกว่า เนื้อหรือน้ำภายในผักนะคะ เพราะฉะนั้นผักหรือผลไม้ที่สามารถรับประทานได้ทั้งเปลือกนะคะ ก็ควรที่จะ รับประทานทั้งเปลือกโดยที่ไม่ต้องปอก แต่ถ้าเป็นผักและผลไม้บางชนิดที่ จำเป็นที่จะต้องปอกเปลือกก่อนนะคะ ก็ควรที่จะปอกให้ บางที่สุด ในส่วนของการหั่นหรือการตัดผักและผลไม้นะคะ ก็ควรที่จะพิจารณาชนิดของผักและผลไม้นั้นๆนะคะ เพราะว่าบางชนิดเนี่ยไม่จำเป็นต้องหั่นเป็นขนาดใหญ่นะคะ หรือว่าชิ้นใหญ่นะคะ ก็สามารถที่จะรับประทานได้แล้วนะคะ หรือว่าไม่จำเป็นต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆหรือฝอยๆนะคะ เพราะว่าการหั่นหรือว่าการตัดอาหารพวกผักและผลไม้เนี่ยจะทำให้สูญเสียคุณค่าทางโภชนาการได้นะคะ แล้วก็ในการหั่นหรือการตัดเพื่อที่จะนำไปปรุงเนี่ยไม่ควรที่จะทำไว้ล่วงหน้านานจนเกินไปนะคะ เพื่อลดการสูญเสียคุณค่าทางโภชนาการค่ะ วัตถุดิบประเภทต่อมานะคะก็คือพืชประเภทหัวค่ะ ในการล้างนะคะก็ควรที่จะล้างทั้งหัวแล้วก็ทั้งเปลือกนะคะ การปอกนะคะหากเราต้องการนำมานึ่งหรือว่านำมาต้มนะคะ ก็สามารถใส่ได้ทั้งเปลือกเลยนะคะ เมื่อสุกแล้วจะสามารถลอกเปลือกออกได้ง่ายนะคะ และไม่สูญเสียส่วนเนื้อที่รับประทานได้เหมือนกับการปอกขณะยังดิบนะคะ นอกจากนี้นะเปลือกที่หุ้มยังสามารถช่วยป้องกันการสูญเสียแร่ธาตุและก็วิตามินต่างๆที่สามารถละลายน้ำได้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของการหั่นหากไม่จำเป็นก็ไม่ควรหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เมื่อนึ่งหรือต้มก็ควรจะทำทั้งหัวหรือว่าหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ เพื่อช่วยป้องกันการสูญเสีย พวกวิตามินและเกลือแร่นะคะเนื่องจากการละลายไปกับน้ำและก็การที่ผิวหน้าของอาหารเนี่ยสัมผัสกับออกซิเจนในอากาศเนี่ยจะก่อให้เกิดการสูญเสียคุณค่าทางโภชนาการเพิ่มขึ้นด้วยค่ะอาหารประเภทต่อมานะคะก็คืออาหารประเภทถั่วค่ะ ในส่วนของอาหารประเภทถั่วนะคะจำเป็นที่จะต้องแยกสิ่งแปลกปลอมหรือสิ่งที่ปะปนออกมาจากถั่วออกให้หมดก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดธัญพืชต่างๆหรือว่าจะเป็นกรวดหินดินทรายนะคะแล้วก็จึงนำไปล้างด้วยน้ำที่สะอาดนะคะแล้วก็ แช่น้ำให้เม็ดถั่วขยายตัวพองขึ้นนะคะการแช่น้ำเนี่ยจะทำให้ถั่วนะคะดูดซึมน้ำเข้าไปไว้ในเนื้อนะคะจะทำให้ปริมาณของโปรตีนเนี่ยในเนื้อเมื่อคิดโดยน้ำหนักเนี่ยก็อาจจะลดลงนะคะแต่เราจำเป็นต้องแช่น้ำเพื่อที่จะทำให้กระบวนการปรุงหรือว่าหุงต้มเนี่ยทำได้ง่ายนะคะขณะแช่น้ำเนี่ยสารอาหารเนี่ยอาจจะละลายไปกับน้ำนะคะเพื่อเป็นการป้องกันการสูญเสียคุณค่าทางอาหารนะคะจึงควรที่จะแช่ในน้ำที่ปริมาณพอเหมาะนะคะพอที่จะท่วมเมล็ดถั่วเพื่อที่จะให้เมล็ดถั่วเนี่ย ดูดน้ำเข้าไปในเมล็ดถั่วจนหมดหรือเกือบหมดนะคะจากนั้นจึงนำไปปรุงหรือประกอบอาหารนะคะด้วยวิธีการที่ใช้น้ำน้อยหรือไม่ใช้น้ำเลยนะคะอย่างเช่นการนึ่งนะคะแล้วก็หากจะต้มเนี่ยก็ต้มทันทีนะคะหรือต้มในน้ำที่แช่นะคะ ต้มให้ถั่วเนี่ยสุกพอดีจนน้ำแห้งนะคะทำให้สงวนคุณค่าทางโภชนาการไว้ได้มากที่สุดค่ะและในบทที่สองนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วเนาะในเรื่องของการจัดเตรียมวัตถุดิบอย่างไรให้คงคุณค่าทางโภชนาการไว้ให้ได้มากที่สุดนะคะเราได้รู้จักกับการเตรียมวัตถุดิบในแต่ละประเภทนะคะว่าต้องเตรียมอย่างไรนะคะเพื่อที่จะนำไปประกอบหรือว่าปรุงอาหาร ได้อย่างง่ายดายนะคะแล้วก็สามารถที่จะ สงวนสารอาหารในแต่ละวัตถุดิบเหล่านั้นได้นะคะการเตรียมวัตถุดิบที่ถูกหลักนะคะก็จะสงวนคุณค่าทางโภชนาการค่ะเมื่อเรารับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการนะคะก็จะส่งผลให้เรามีสุขภาพที่ดีค่ะแล้วในบทเรียนต่อไปเราจะมาเรียนในเรื่องของการทำตำรับอาหารกันค่ะ